けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ สวัสดีรอบที่สามนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูไต่เขากันหน่อยดีกว่า เออ arena สุดยอดฮะ ดูฮะ ผมอยู่อันดับที่สี่ฮะ โอ้โห แล้วชนะสองเสี่ยวนี่มานะฮะ เดี๋ยวไปดูประวัติกันนะฮะ คือผมก็ตีเล่นๆเลยนะฮะ ไม่คิดว่าจะชนะ แล้วก็ไปตีพี่บัสด้วย ไปทดลองคอปู่บอมนะฮะ ว่าจะชนะคอซอมบี้แมน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่นะฮะ อ่ะไปดูตาแรกกันเลยฮะ ที่ผมไปตีคุณโรสตี้ฮะ โรสตี้ เซิร์ฟหนึ่งห้าสองนะฮะ มาดูกันฮะ จังหวะนี้ เดี๋ยวเปิดแอนิเมชันก่อน โอเคมา คอปู่บอมปะทะ versus คอซอมบี้ฮะ <laughs> มันก็แน่นอนอยู่แล้วว่า คอปู่บอมก็ต้องชนะใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูที่ผมตีเสี่ยวด้วยนะฮะ ตอนแรกผมกะจะพาไปตีไลเกอร์กับลุงด้วยนะ แต่ว่าตอนนั้นคิดอะไรอยู่ไม่รู้ ไปตีสองเสี่ยวก่อน เออ ก็เลยเพชรแบบไม่อยากเสียเพชรเพิ่มก็เลยแบบไปตีพี่บัสเลย เอาให้ดูกันไปเลยว่าจะชนะยังไง หรือจะแพ้ยังไงนะฮะ นี่ฮะ กาโร่เขาสวนมาฮะ นี่ฟูยุไคเฮเตะ ถ้าเป็นคอซอคอซอมบี้นี่ผมไม่มีทางชนะ พวก top top ได้เลยนะฮะ เออ เพราะผมไม่มีโอกาสเลย <laughs> โอเค กาโร่เขาสวนมาฮะ จะเห็นได้ว่าคอปู่บอมก็ค่อนข้างถึกอยู่นะฮะ แล้วตอนที่ผมทดสอบเนี่ย ปู่บอมผมยังเลเวลหนึ่งอยู่เลยนะฮะ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยก็คือยังไม่ได้ปั้นปู่บอมนะฮะ นี่ฮะ โจมตีขึ้นแสงไหมฮะ ปาบ ติดบทขยี้ไปฮะ โอเค มา จังหวะนี้เลื่อนหินทำลายฟ้ารับแรงกระแทกจากฝั่งทัสึมากิเขาฮะ กรึบไปที่สี่ล้านสามนะฮะ ยังไม่มีใครตายเลยนะฮะ โดนแฟดสวนไปนี่ฮะ ระเบิดไปสิ นี่ไง แฟดทะลวงมาฮะ ปาบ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  แน่ก็ยังรับ ก็ยังยืนไหวนะฮะ แฟดสวนไปฮะ โอเค กาโร่ติดสนามสถานะสนามพลัง แล้วก็ลงไปนอนฮะ โดนแฟดสวนไปฮะ ลงไปนอนอีกทีหนึ่งฮะ ปู่บอมตีธรรมดาพอ ไม่มีลูกไฟใช้ นี่ไง Transform Silver ยืมพลังจากอนาคตมาใช้ ป้าบ ติดไม่ย่อท้อฮะ โอเค มา turn ที่สองฮะ หน้ากากหวานผมก็ได้เปิดก่อนนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูด้วย เพราะว่าเสี่ยวอะ หน้ากากหวานเขาอาวุธสามดาว แล้วก็เร็วกว่าผมนะ เออ เดี๋ยวพาไปดูว่าชนะด้วย อ่า มาฮะ บทเพลงบันดาลใจจากฝั่งโรสตี้มาฮะ ตบมา อ่ะ ไม่ตบแฮะ อ่ะ แฟตทะลวงมาครับ ปาบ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  โอเค มาเลื่อนหินทำลายฟ้าครับ ฟูยุไค จะเห็นได้ว่ามัน มันสู้กับคอซอมบี้แบบชนะทางเลยฮะ เพราะว่ามันถึกมากๆ ต่อให้เนี่ยฮะ หมาเฝ้าบ้านแมนผมที่เลือดเหลือน้อยนิด เพราะว่าไม่ได้ใส่ของอะไรไว้เลย ก็ ก็ยังยืนไหวฮะ เพราะมีไม่ย่อท้อสองรอบ โอเคครับ รับแรงกระแทกจีนอสจังหวะนี้ฮะ ระเบิดปืนจากกลที่ไม่มีคอเกโรฮะ บึ้มอาวุธสามดาวไปที่สิบสองล้านฮะ ก็ยังยืนได้อยู่ฮะ นี่ฮะ แฟดสวนไปฮะ ทำ damage ชิวๆฮะ แล้วก็นี่ฮะ เลื่อนหินทำลายฟ้าครับ รับแรงกระแทกจากฝั่งโรสตี้ฮะ ปึ๊บ ไปที่สี่ล้านห้าฮะ อ่า ปู่บอมเริ่มลงไปนอนแล้วฮะ ปู่ เพราะว่าปู่บอมก็ยัง ไม่ได้ปั้นอะไรฮะยังเลเวลหนึ่งอยู่โอเคติดสถานะสถานพลังฮะแล้ว transform ซิลเวอร์ฮะจังหวะนี้ ป้าบ โอเคหน้ากากหวานเขาติดไม่ย่อท้อนะฮะ แล้วก็มา turn ที่สามฮะโอ้โหคอยื้อที่แท้จริงฮะบทเพลงบันดาลใจมาครับ ร้องรำไปปาบปาบ โอเคติดระเบิดแฟลชตายไปฮะแล้วขึ้นอันดับที่สิบเอ็ดนะครับผมของผมต่อมาฮะเจอเสี่ยวสองคนฮะผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจนะคนไหนเสี่ยวตัวจริงแต่ว่าเสี่ยวตัวจริงอะอยู่ที่กิวผมเออ โอเคไปดู อี เอ็กซ์ เสี่ยวกันนะ อี เอ็กซ์ เสี่ยว อี เอ็กซ์ เสี่ยวจังหวะนี้ อ่าเห็นปะเห็นการจัดทีมไหมฮะคล้ายๆคล้ายๆกับโรสตี้ตะกี้นี้เลยฮะมันเป็นคอ meta ของ ฝั่งฮีโร่ก่อนหน้านี้นะเห็นไหมฮะบทเพลงบันดาลใจอาวุธ 3 ดาวครับเขาเร็วกว่านะฮะ อี เอ็กซ์ เสี่ยวฮะตบมาครับ เคตบมาทีเดียวฮะแล้วแล้วจีนอสครับยิงมาก่อนเลยฮะระเบิดปืนจากกลใส่ คอปู่บอมที่เป็นที่ไม่ใช่คอเกโรยิงมานะฮะก็ยืนยืนไหวนะครับ โอเคถ้าไม่ใช่คอเกโรนี่จีนอสก็ไม่ได้ยิงแรงมากนะฮะเพราะว่าเขาไม่ได้เพิ่ม max เอช พี นั่นเองครับเรื่องหินทำลายฟ้ามาครับยังยืนไหวนะครับแฟดสวนไปฮะติดระเบิดฮะระเบิดทะลุโล่นะฮะ <laughs> ทะลุหรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันโอเคมาฮะบทเพลงบันดาลใจจากฝั่งผมบ้างฮะขอบ้างแหละขอบ้างแหละโอเคโดนกาโร่เขาสวนมายังยืนได้นะฮะติดระเบิดแฟดไปฮะตะกี้นี้เขาว่ามันคือการไล่โจมตีนั่นเองฮะแฟดทะลวงมาครับใบลูกไฟเขาไปโดนกาโร่สวนมาฮะยังยืนได้อยู่เพราะว่าติดไม่ย่อท้อต่อมาครับเลื่อนหินทำลายฟ้าไปครับฟูยุไคเฮียเตะไปครับ เริ่มไปที่เก้าล้านเจ็ดนะฮะ โอเคซอมบี้แมนเขาลงไปนอนนะฮะแล้วก็หมาฟ้าแบทแมนผมก็ ยังยังยืนยังยืนไหวยังยืนไหวโอเค แฟลชประกายแสงโจมตีขึ้นแสงมาครับ โดนกาโร่สวนมาโอเคยังยืนได้นะโอ้โหเกือบตายเหมือนกันโดนสถานะสถานพลังตายไปครับกาโร่ฝั่งเขา แฟลชทะลวงจากฝั่ง อี เอ็กซ์ เสี่ยวมาฮะปึ๊บทำให้แฟลชผมลงไปนอนนะฮะ แล้วก็ซอมบี้แมนลงขึ้นมายืนยิงธรรมดาฮะติดไม่ยอทอแล้วก็ติดเผาไหม้ตายไปฮะปู่ฟิซุไอ้ปู่ปู่บอมผมปู่บอมพูดผิดปู่บอมปู่บอมแล้วก็ปาดมาครับ transform ซิลเวอร์ อ่าซอมบี้แมนเขาลงไปนอน หมาผมลงไปนอนแล้วก็ หน้ากากหวานเขาลงไปนอนนั่นเองฮะทำให้ผมได้เปิดก่อนใน turn ที่สองนะฮะตบมาครับตบมาตบมาตบสามที มาครับเลื่อนหินทำลายฟ้าฮะเดอะแบกแล้วฮะทัศมากิผม เริ่มไปที่สี่ล้านสามครับ สี่ล้านสามเท่านั้น มาครับแฟลชทะลวงจากฝั่งเขารับแรงกระแทกหน่อยอัศวินขับเคลื่อนยังรับได้นะฮะ แล้วก็ชาร์จพลังไปชาร์จพลังไปชาร์จพลังเรื่อยๆฮะจากสถานะสนามพลังของทัสึมากิที่ทำไปนะฮะทัสึมากิฝั่งเขาว่าเลื่อนหินทำลายฟ้ามาครับหนึ่งล้านหนึ่งฮะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ฮะโลกปู่บอมผมยังแข็งแรงดีฮะ transform ซิลเวอร์สวนไปครับจังหวะนี้โอ้โหอัศวินได้เฉิดฉายหลายทีแต่ก็ติดไม่ย่อท้ออยู่ดีฮะโอ้โหทีมยื้อที่แท้จริงฮะต่อมาครับ turn ที่สามมา turn สุดท้ายที่จะมีโล่ปู่บอมนะฮะถ้าฝั่งเขามีโล่ปู่บอมนี่ผมคงแพ้ไปแล้วนะฮะตบมาสองทีฮะ แล้วก็ฟูยุไคเฮียเตะเลื่อนหินทำลายฟ้าผมต้องปิด turn นี้ให้ได้นะฮะ เริ่มไปที่สองล้านหนึ่งนะฮะโอเคทีมเขายังยืนได้ครบเลย อ่ามาครับรับแรงกระแทกจากแฟตทะลวงมาครับปึบ โอเคอัศวินขับเคลื่อนก็ยังยืนได้นะฮะแล้วก็จีนอสฝั่งเขาครับยิงมาครับระเบิดปืนจักรกลนะค่อนข้างนานเลยทีเดียวฮะสำหรับการต่อสู้ที่เป็นคอปู่บอมนะฮะแล้วคิดดูนะฮะดวล real time ผมไม่อยากจะคิดสภาพเลยว่าจะทำยังไงให้ครบสิบห้า สิบห้า สิบห้าครั้งในหนึ่งวันนะฮะ มันนานจริงๆสำหรับคนไม่มีเวลานี่คือหมดสิทธิ์เลยนะฮะ Transform Silver มาฮะ ป้าไปห้าสี่ล้านฮะโอ้แรงนะฮะแรงแรงแรงมาครับหน้ากากหวานผมก็ยังยืนได้นะครับบทเพลงบันดาลใจนะฮะจะเห็นได้ว่าสถานะสถานพลังมันทะลุคอปู่บอมนะแต่ว่า มันก็ยังทำอะไรหน้ากากหวานผมไม่ได้ไม่ใช่ดิก็ทำได้แต่ว่าหน้ากากหวานผมยังเลือดลดยังไม่หมดนั่นเองนะฮะทำให้ผมได้เปิดก่อนใน turn นี้ฮะ turn ที่มี turn ที่คอปู่บอมจะหมดผลนะฮะแต่ก็ยังมีโล่อยู่ที่เขาสร้างไว้ตั้งแต่ turn แรกๆนะฮะระเบิดปืนจากกลจากฝั่งเขายิงมาครับดูสิครับไหวไหมเจ็ดล้านฮะโอ้โหอย่าบอกนะว่าเหลืออัศวินขับเคลื่อนตัวเดียวเอ้ยนี่มัน the แบกของเราหมาครับ Transform Silver อัศวินขับเคลื่อนปาดไปโอ้โหสุดยอด จังหวะนี้ขึ้นที่ห้าไปครับแล้วผมก็ไปเจอเสี่ยว น่าจะตัวจริงอันนี้น่าจะตัวจริงนะฮะเจอเสี่ยว ผมไม่แน่ใจเหมือนกันคนไหนเสี่ยวที่ ที่ที่อยู่กิวผมนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูอีกทีนึงโอเคครับฝั่งเขาครับมาก่อนเลยครับเสี่ยวบทเพลงบันดาลใจอาวุธสามดาวฮะโห ตบมาตบมาตบมาเลือดลดเลือด max พีนะครับระเบิดปืนจากกลจากฝั่งเขามาครับ อาวุธธรรมดานะฮะเอาอาวุธธรรมดาอย่างนี้น่าจะน่าจะเสี่ยวปลอมหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคระเบิดแฟลชไปฮะ ปล่อยหมัดจากกาโร่ครับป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 ับอาวุธสามดาวครับปาบ โอเคหกล้านนะฮะยังยืนได้ครับแฟลชสวนไปฮะระเบิดปึ๊บ โอเคครับบทเพลงบันดาลใจฮิวกลับมาครับอ่า ได้เปิดทีหลังแต่ได้ฮิวกลับมาครับตบตบตบโดนกาโร่สวนมาติดเอ่อกระดูกหักสีทองฮะแต่ยังไม่ยังไม่ตายยังไม่ตาย แฟลชทะลวงมาครับใบลูกไฟเขาแล้วก็ฟูยุไคไปกันจังหวะนี้ลบลูกไฟนะครับ ลบลูกไฟที่บล็อกอยู่มาครับเลื่อนหินทำลายฟ้าไปครับปรึบไปที่หกล้านสี่นะฮะ โอเคทุกคนยังยืนได้อยู่นะฮะกาโร่สวนมาโหค่อนข้างแรงเลยฮะทะลุโล่ปู่บอมด้วยฮะ จังหวะนี้แฟลชผมทำงานฮะโจมตีขึ้นแสงแล้วก็กาโร่สวนมายังยืนได้นะฮะ ต่อมาครับแฟลชทะลวงนะฮะปับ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  โอเคยังยืนได้อยู่นะยังยืนได้อยู่แฟลชสวนกลับไปปู่บอมตีธรรมดาไม่มีลูกไฟใช้นะฮะต่อมาฮะ ซอมบี้แมนเขายิงธรรมดาแฟลชผมสวนไปติดระเบิดนะฮะโอเคโอ้โหดาร์กชัยตกธรรมดามาโอ้ยยังยืนได้ฮะโล่เห็นโล่ไหมฮะโล่โคตรบางฮะตอนนี้ Transform Silver ไปครับ ป้าบโหอย่าบอกนะ key หลักคืออัศวินขับเคลื่อนเลย ในทีมฮีโร่นะฮะ มาครับบทเพลงบันดาลใจได้ฮิวฮะจังหวะนี้ ฮิวกลับมาครับแฟลชผมฟื้นคืนเลือดขึ้นมาครับโอเคยังยืนได้ครบทุกคนนะฮะ มาครับแฟลชทะลวงฮะปาบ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  ปาบ จีนอสเป็นไงจีนอสเป็นไงยังยืนได้นะเลื่อนหินทำลายฟ้าไปฮะ จังหวะนี้หน้ากากหวานเขาไม่อยู่แล้วนะฮะผมก็ได้เปิดก่อนนะครับรึบ ทำไงก็ได้ให้หน้ากากหวานเขาตายก่อนโอเคติดไม่ดับนะฮะจีนอสฝั่งเขานะครับโจมตีขึ้นแสงป่าแถวหลังเต็มๆฮะปึ๊บไปที่หนึ่งล้านเก้าแสนนะฮะแล้วก็หมาเฝ้าบ้านแมนฝั่งเขาครับแฟดทะลวงกลับมาครับติดโล่ปูบอมกับว่องไวอยู่นะฮะเอาว่ะยังยืนได้แล้วแฟดสวนไปฮะระเบิดซะหน่อยแล้วนี่ฮะจีนอสเขายืนขึ้นมาแล้วฮะยิงระเบิดปืนจากกลสวนกลับมาครับ อาวุธธรรมดานะฮะบึ้มไปที่ห้าล้านหกนะฮะแฟดผมลงไปนอนฮะแต่ว่าตัวอื่นยังยืนได้นะฮะปู่บอมตีธรรมดาฮะไม่มีลูกไฟใช้ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาก็ติดสถานะสนามพลัง ของทัตสึมากิลงไปนอนพร้อมกับดาร์กชายนะฮะแล้วก็นี่ฮะ Transform Silver ตีมาฮะติด Force Shield ไปฮะ มาครับบทเพลงบันดาลใจรอบที่สามฮะ ฮิวขึ้นมาครับ ตบเหลือสองตัวนะฮะสองตัวเดอะแบกของทีมเขาแฟดทะลวงสวนมาครับเอ้ยของผมของผมไปฮะจังหวะนี้ใบลูกไฟกับพร้อมกับทัตสึมากิเลื่อนหินทำลายฟ้าฮะ ไปครับยกไปครับฟูยุไคบึ้มไปที่สองล้านหกนะฮะจีนอสลงไปนอนฮะเหลือแค่สุนัขเฝ้าบ้านหมาเฝ้าบ้านแมนฝั่งเขา ตัวเดียวกับซอมบี้แมนที่นองเทงเต้งอยู่นะฮะ ปู่บอมฮะโอ้โหได้หมัดเหล็ก ได้ใช้ ulti แล้วฮะติดติดไม่ย่อท้ออยู่ฮะโอเคฮะลุกขึ้นมาก็ลงไปนอนนะฮะสำหรับ ซอมบี้แมนนะฮะแล้วก็ Transform Silver ปิดฉากป่ะติดไม่ย่อท้ออีกทีหนึ่งนะฮะโอ้โห ค่อนข้างยื้อเลยทีเดียวฮะแล้วยิ่งถ้าเกิดคอปู่บอมมีหมาเฝ้าบ้านแมนนี่ไม่ยืนเป็นอมตะเลยเหรอเนี่ย เออบทเพลงบันดาลใจไปครับตบครับ แฟดทะลวงจากฝั่งเขาไอ้ฝั่งผมพูดผิดอีกแล้วฝั่งผมฮะจะปิดฉากได้ไหมยังปิดฉากไม่ได้ต้องปิดฉากด้วยทัตสึมากิแล้วฮะเลื่อนหินทำลายฟ้าครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับที่ผมตีพี่บัต ชนะไปครับขึ้นอันดับสี่ลานประลอง ไม่ใช่ลานประลองไต่เขาฮะดูครับพี่บัตฮะ <laughs> ผมไม่อยากจะบอกเลยให้ดูกันเองครับเรื่องนี้ผมจะไม่พลาดครับ ให้ดูกันเต็มๆเลย ทัตสึมากิลงไปนอนแล้วเห็นไหมฮะ โอ้โห โอ้แม่เจ้า เอากับเขาไหวไหมเนี่ยแฟดสวนไปฮะ โอ้โห จะทำยังไงให้สู้ได้ครับเนี่ยบทเพลงบันดาลใจไปฮะ คอปู่บอมชนะคอซอมบี้แมนร้อยเปอร์เซ็นต์เหรออย่าฝันอย่าฝันโดนโดนกาโร่สวนมาก็ตายทุกคนแล้วฮะ แฟดเอ่อแฟดทะลวงมาฮะโดนโดนกาโร่สวนโฟติดไม่ย่อท้อนะฮะ โจมตีขึ้นแสงไปฮะสร้างโล่ซ้อนโล่ปู่บอมขึ้นมาฮะแฟดดูกาโร่สวนฮะ โป๊กโอเคยังรับได้ยังรับได้ยังรับได้อยู่ครึ่งหลอดครึ่งหลอด แล้วก็ซอมบี้แมนเขาฮิวขึ้นมาฮะพี่บัส แฟดสวนไปฮะ แต่สังเกตได้ไหมฮะว่าหน้ากากหวานผมกับทัสึมากิผมตายแล้วก็แทบไม่เหลืออะไรให้ทีมผมแล้วมัดเหล็กฮะ ไปฮะควงไปจังหวะนี้หกแสนห้าฮะ โดนกาโร่สวนมาติดไม่ยอท้อฮะ โอ้โหสนามแรงบิดสนามแรงบิดชนะเพราะสนามแรงบิดล้วนๆก็ตามนี้ฮะพ่ายแพ้ไปฮะ ก็อย่างว่าแหละฮะใครจะต้านทานเขาไหวฮะ อ่าก็จะประมาณนี้อ่ะอย่าลืมไปทำกิจกรรมกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นบิงโกนะฮะอันนี้ Active แปดสิบ แปดสิบ Active ต่อวันนะฮะแล้วก็นี่ฮะปู่บอมไปท้าสู้กันได้นะฮะได้รับเพชรฟรีๆนะครับ ก็จะประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ส่วนถ้าใครมีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ใต้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมไปตอบให้นะฮะส่วนโบนัสกิจกรรมมีกิจกรรมเติมเงินเออเดี๋ยวนะอยู่ตรงไหนเนี่ย กิจกรรมเติมเงิน นี่ฮะนี่กิจกรรมเติมเงินจะได้รับเพชรต่อวันนะฮะก็ซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ